สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมก็จะมาแนะนำเคล็ดลับในการขจัดคราบหมึกปากกาติดกับโต๊ะไม้แบบนี้นะคะ เพียงตัวช่วยง่ายๆค่ะ ก็จะมีทินเนอร์นะคะ และน้ำยาล้างเล็บค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้ทินเนอร์นะคะนี่ค่ะแล้วก็เทแบ่งใส่ฝาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วเทลงไปบริเวณคราบหมึกปากกาได้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะคะคราบหมึกปากกาก็จะแตกตัวออกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะค่อยๆหลุดออกมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็ค่อยๆเทลงไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะหมึกก็จะกระจายตัวออกแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งหมึกส่วนที่กระจายออกไปนะคะ คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าจะเช็ดไม่ออกนะคะ เพราะว่าเช็ดออกง่ายมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็เทลงไปเลยคราบหมึกก็จะหลุดออกอย่างง่ายได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้สำลีหรือว่าจะเป็นเศษผ้าก็ได้นะคะ ในการเช็ด ในการเช็ดส่วนที่กระจายออกไปนะคะ นี่ค่ะคราบหมึกก็จะหลุดออกง่ายดายมากเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่ก็จะยังหลงเหลือในส่วนที่เป็นคราบฝังแน่นอยู่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นน้ำยาล้างเล็บนะคะ ในการขจัดคราบฝังแน่นออกค่ะ โดยใช้สำลีชุบกับน้ำยาล้างเล็บแบบนี้ค่ะ แล้วเช็ดลงไปบริเวณคราบฝังแน่นได้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เพียงแค่นี้นะคะคราบหมึกปากกาก็จะออกอย่างง่ายได้เลยนะคะ เพียงตัวช่วยง่ายๆค่ะ ก็จะมีน้ำยาล้างเล็บนะคะ และทินเนอร์ค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำสูตรนี้ไปใช้ดูนะคะ